ดีเจอ้อมค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็ขอบคุณที่ส่งข้อความเข้ามานะคะบางคนถามว่าพี่อ้อมครับแฉโต๊ะ6นี่เริ่มวันไหนล่ะครับเพราะตอน6โมงมีแต่เพลงแฉโต๊ะ6นะคะก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้คุณผู้ฟังเรารอให้คุณพร้อมเต็มที่ทำงานให้เริ่มเข้าที่เซตกันพอดีปุ๊บแล้วเจอกับแฉโต๊ะ6หลังเวลาของอ้อมปุ๊บน้องๆก็จะมานั่งแฉกันไปติดตามกันได้จันทร์ที่จะถึงนี้นะคะชั่วโมงนี้เริ่มต้นกับพี่คิดถึงหนูนะคะต่อกันที่ V Start นะคะนอนน้อย คงมีคนนอนน้อยบ้างแหละถึงขอมาเนี่ยชอบปะเนี่ยปิดท้ายกันที่Mr. Everything นะคะและแน่นอนกับคุณผู้ฟัง ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งคำถามสิ่งที่อยากจะบอกยังคงต้องบอกกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ยังมีเรื่องแบบนี้มาฝากกันนะคะบ้าน คือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณ กับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินสินเชื่อที่เปลี่ยนหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินให้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ให้คุณมีเงินใช้จ่ายเอาอ่านตามที่อ้อมอ่านแล้วกันเนาะคือเอาความเข้าใจของอ้อมก็คือเหล่านี้สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะคะเขาจะทำให้คุณเนี่ยมีเงินใช้จ่ายได้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆที่คุณต้องการหรือว่าคุณอยากจะเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินที่อัดแน่นนะคะเต็มไปด้วยข้อเสนอพิเศษมากมายมาฟังทางนี้เพียงแค่คุณมีบ้านคอนโดหรือที่ดินอยู่นะคะก็คือ ข้อเสนอที่ว่าผ่อนต่ำ เพียงแสนละ555บาทต่อเดือนนาน6เดือนแรกอัตราดอกเบี้ย 3% MRR ลบ 3.245% ต่อปีนาน6เดือนแรกซึ่งปัจจุบัน MRR เนี่ยจะอยู่ที่ 6.245% ต่อปีนะคะเนี่ยก็มันจะเท่ากับตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณผ่อนอยู่ในระหว่างนั้น6เดือนแรกสบาย วงเงินสูงสุดถึง10ล้านบาทผ่อนนานสูงสุดได้ถึง30ปีฟรีค่าประเมิน ราคาหลักทรัพย์สำหรับวงเงินตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไปนะคะและที่สำคัญบ้านเนี่ยก็ยังสามารถอยู่ได้สนใจติดต่อสอบถามนะคะที่โทรนะคะ GSB Call Center 1115 หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ www.gsb.or.th ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ ก็คือ ปีนี้ไปถึงวันที่ 28 ค่ะคุณผู้ฟังค่อยๆคิดนะคะแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆเนี่ยก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะอ่ะวันนี้พอบอกเรื่องนี้เสร็จถามว่ามันมีเรื่องอะไรให้เราสนใจบ้างคุณผู้ฟังคราวนี้มันหมุนเวียนเร็วไปหมดวันนี้วันที่2 3 4ใช่ไหมคะพรุ่งนี้วันที่5บางคนก็ลุ้นว่า จะมีการประชุมของสาธารณสุขหรืออะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับมาตรการที่ หลายประเทศก็ออกมาเกี่ยวกับ การที่ นักท่องเที่ยวอาจจะเดินทางมาจากจีนหรือในแผ่นดินที่แบบ under จีนไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่า ฮ่องกงใช่ไหมคะหรืออะไรเงี้ยก็ว่าจะอย่างไรกับมาตรการโควิดซึ่งคุณอนุทินเนี่ยเขาบอกว่าเผยอันนี้เอามาจากสำนักข่าวไทยนะคะเผยพรุ่งนี้เคาะมาตรการรับนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยย้ำไม่เลือกปฏิบัติเพียงแต่แนะซื้อประกันสุขภาพ จะไม่ได้เป็นภาระจะได้ไม่เป็นมากกว่านะ จะได้ไม่เป็นภาระหากป่วย ขณะที่กรมควบคุมโรคผุดไอเดีย ตรวจน้ำเสียบนสายการบินหาเชื้ออะไรก็ว่าไปแต่พรุ่งนี้ลุ้นกันอีกทีกับคุณผู้ฟังว่ามาตรการจะยังไงเพราะว่า เขาจะเคาะกันวันพรุ่งนี้เชื่อว่าหลายฝ่ายก็คงอยากจะติดตามกันเพราะที่เราคุยกันคุณผู้ฟังบางคนก็มีความกังวลกับมาตรการนี้ว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนห่วงคนที่บ้านห่วงอะไรแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้นั่นแหละก็คงเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่ หลายคนก็ไม่ได้อยากฉีดเพิ่มนะ หลายคนไม่ได้มีใครอยากไปฉีดวัคซีนเพิ่มอยู่เหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่ารอที่เป็นล็อตใหม่หรือบางคนก็บอกว่า ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งฉีดเลยไหมอะยังไม่รู้จะนู่นนี่นั่นยังไงอะแต่อย่างน้อยถ้ามีการซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเข้ามาก็ยัง ก็โอเคแต่ว่าถามว่ามีคนห่วงอะไรไหมเอาว่าคนก็ห่วงอยู่ดีซื้อประกันสุขภาพเพิ่มอ่ะเข้ามาแล้วถ้ามีอาการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลจะรองรับพอหรือเปล่านะคะแต่ทางฝั่งของสาธารณสุขก็มั่นใจว่า ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถือได้ว่าดูแลเรื่องโควิดหมายถึงตัวเองก็ดูแลตัวเองได้ดีด้วยสาธารณสุขก็บอกว่าเขาก็ดูแลตัวเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนในการที่ช่วยดูแลได้ดีเหมือนกันก็คือด่านหน้าเราก็เข้มแข็งแหละคุณผู้ฟังเอาจริงๆนะ หมอพยาบาลตอนนี้ได้พักกันบ้างหรือยังก่อน เหมือนจะได้พักแล้วก็วุดมาอีกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคุณผู้ฟังรักษาสุขภาพให้ได้มากที่สุดจริงๆมันไม่ใช่แค่โควิดแล้วค่ะทุกโรคก็คงจะต้องดูแลตัวเองให้มากๆเอาที่ไหวอยู่ด้วยความระมัดระวังแต่อย่าอยู่ด้วยความระแวงอันนั้นน่าจะดีที่สุดแต่ถามว่าเส้นบางๆตรงกลางมันอยู่ตรงไหน ขอให้ทุกคนหาเอาเองค่ะ
พุทโธพุทโธ